ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่6ธันวาคม65เนาะครับเนาะพ่อแต้มสิพามาเบิง สูตรเลขกำลังวันของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับสูตรกำลังวันงวดที่ผ่านมานี่ครับ FC ใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นเนาะครับเนาะ มันเข้าตัวกลับนะครับ FC 50แต่ว่าเลขมันออก05นะครับ ก็เลข8หาง มีหลักหากับหลักเก้า ครับส่วนจับคู่3ตัว <laughs> บ่เข้า นะครับเนาะ เอางวดนี้พ่อแต้มก็จะพามาเบิ่งอีกนะครับ FC แต่ว่าในสูตรนี่มันก็บ่มีศูนย์ นะครับ แต่ว่าจับคู่เข้า50อยู่ นี่ครับงวดวันที่1ธันวาคมที่6 1ธันวาคม65เนี่ยครับเนาะที่พ่อแต้มลงให้ FC ไป ครับวันนี้พ่อแต้มก็ได้มาแล้วครับ FC ครับพ่อแต้มพาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันอีกงวดนี้ ได้ตัวใด ครับ เอา งวดวันที่16นะครับใน FC นะ16ธันวาคม65ครับสูตรกำลังวัน พ่อแต้มขออนุญาตขีดอีกคือเก่าแล้วครับ FC นะจิตบ่งามก็บ่ยังเนาะ FC เนาะ ตอนนี้เลขกำลังวัน ชึบ3 9 2นี่ครับมาแล้ว3ตัว มี6มี0เป็นได้ครับ FC เบิ่งตัวเลขแล้วมักคือพอเตรียมบ่ <laughs> เพิ่นเน้นมาคือเก่าแล้วครับเบอร์ FC เตรียมเขียนตัวยังไงขึ้นมากัน ครับ บนคือเก่า เบิ่งเลขเพิ่นจับเด้อครับบานนี้เลขเพิ่นให้จับมา งวดนี้จับมาให้3อย่าว่าบอกว่ามานำกันเด้อ3003 <laughs> จับคู่ครับ FC บัดนี้เขาจับคู่มาให้ แต่ไปหลัก3ก่อนเนาะครับเนาะ31 35 35 36 38อันนี้หลักศูนย์ครับ FC หลักศูนย์มี0 03 04 06 08อ่ะ08นี่ไม่ตัวเก่าอยู่ติ <laughs> อุปนี้เลข3ตัวคือเก่าครับ FC มันจับมาให้กลับไปเบิ่งเป็นแนวทางกันเนาะครับเนาะแต่ว่าเลข3ตัวงวด บ่เข้า ครับงวดนี้เลข3ตัวมันจับมาให้ มี4 3 1 2 3 8 9 0 4ครับ FC นี่ครับ FC สูตรกำลังวันเนาะครับเนาะ FC เบิ่งไปแล้วละว่าหันเข้า 50เนาะครับเนาะเข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับกะไข่อยู่เนาะครับ FC เนาะแต่ว่ามันก็ยังคันเฮากลับออกก็สิได้อยู่ นี่ครับงวดวันที่16ธันวาคม65นี่ ครับสูตรกำลังวัน 392 60นะครับ หรือ FC มักแน่นก็จับเอาเด้อครับเด้อจับเอา นี่ครับส่วนจับคู่มาเนาะครับเนาะ บนมันว่ามี31 35 36 38 03 04 06 08ครับ FC ส่วนเลข3ตัวก็มี431 238 904นะครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อสูตรกำลังวันเนาะครับเนาะ ขอให้มันเดินต่ออีกเนาะ FC เนาะวันที่16ธันวาคม65นี่ นะครับ เบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ แต่พ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำอีกเด้อครับเด้อ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะมักตัวใดเฮาก็ไปหาเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งไว้ ใบสองใบเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางพอได้ฟังนะครับเนาะ เถื่อมันโชคมันมาน ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ FC เนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแด ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับวันที่16ธันวาคม65นี่ขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม